สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนครับ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในครั้งนี้ด้วยนะครับ กับหัวข้อเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบ IoT กับผมครูตู่ KITTITHAT TANMA ครับ ครับพบกันใน lab ที่ 3 นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกดสวิตช์นะครับให้หลอด LED ติดดับนะครับ จากรูปภาพนะครับเราจะเพิ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพื่อสั่งการนะครับ ให้เวลาเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ หลอด LED จะเกิดการติดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัววงจรกันนะครับ ครับจากวงจรชุดนี้นะครับครูขอเพิ่มต่อจากแลบที่ 2 กันนะครับ โดยมีการนำสายไฟนะครับ ตัวผู้ขึ้นมาอีก 1 เส้นนะครับ พร้อมกับตัวปุ่ม button หรือว่าสวิตช์นะครับ ที่ใช้ในการกดครั้งนี้นะครับ ให้เรานะครับต่อสายไฟนะครับไปยังขั้วบวกนะครับของขาที่ 36 ครับ และนำสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับขาที่ 14 ครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับ ต่อเข้ากับตัวปุ่ม button นะครับ แล้วก็ขั้วบวกครับ ทีนี้บอร์ดเราพร้อมแล้วนะครับ ถัดมาเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมด้วยกันครับ New File ขึ้นมาเลยนะครับ ครูขอนำโค้ดนะครับตัวอย่างจากแลบที่ 2 มาประยุกต์ใช้ต่อนะครับ ก็ให้เรา Ctrl A นะครับ แล้วก็ Copy มาวางที่ไฟล์ใหม่เลยนะครับ ตัวแปร LED นะครับจะเก็บไว้นะครับ เพื่อใช้งานในขาที่ 15 ต่อนะครับ ให้เราเพิ่มตัวแปรขึ้นมานะครับครูขอตั้งชื่อว่าเป็น button นะครับ ตัวนี้ปุ่ม button ของเรานะครับ จะอยู่ที่พิน 14 ครับ ถัดมามาดูใน while loop กันนะครับ ขอเพิ่มตัวแปรนะครับ เป็นเงื่อนไขกรณีที่เรากดปุ่มนะครับ button เข้าไปครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเซฟไว้ด้วยนะครับ ครูขอตั้งชื่อว่าเป็น lab 3 นะครับ ทีนี้เราต่อสาย USB ของบอร์ดเข้าไปที่โน้ตบุ๊กเราเลยนะครับ กดปุ่ม Start Stop 1 ครั้งครับ และนี่เราลองรันดูนะครับ แก้ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขอลองอีกทีครับ สังเกตนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม button นะครับ จะเกิดไฟติดที่หลอด LED นะครับ และหน้าจอของเรานะครับ จะมีข้อความว่า you push button down นะครับ ปรากฏอยู่นะครับ ครับสำหรับ lab ที่ 3 นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนลองนำตัวอย่างของ lab ที่ 3 นี้ครับ ไปลองฝึกปฏิบัติดูนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปดีๆด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ